จ้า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 
สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังปูเป้นะคะ กับช่วงบ่ายนะคะ บรรยากาศยามบ่ายอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ นี่ปูเป้ก็ยืนกินหญ้านะคะ เริ่มไม่กินแล้วนะคะ เริ่มเล่นแล้วนะคะ บางแม่ๆนะคะ บางท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าช้างเนี่ยเขาจะชอบคนหรือเปล่า เขาจะแบบเหมือนคนหรือเปล่านะคะ เวลาเจอคู่อริคู่ปรับนะคะ เดี๋ยวมารอชมนะคะ <laughs> ว่า เวลาปูเป้เจอคู่ปรับนะคะ เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ เขาจะทำยังไงใส่นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรกันนะคะ ไม่มีอะไรบาดหมางนะคะ แต่เขาไม่รู้เป็นอะไรนะคะ พอเจอหน้าเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบนะคะ นี่ก็ยืน เอาไม้พัดนะคะ อากาศร้อนนะคะ เล่นตามภาษาของเขานะคะ ดูนะคะ ไม่ต้องดูอะไรนะคะ ดูสายตานะคะ เวลาเขาเจอคู่อริ สายตาเขาแบบจ้องนะคะ เขาไม่เคยทำอะไรให้นะคะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าไปโกรธไปเกลียดอะไรเขานะคะ ปูเป้ดูสายตา โหดร้ายมากนะคะ ดูนะคะแม่ๆ แต่ถ้าเห็นควานโนหรือได้กลิ่นเขาจะไม่ทำอะไรนะคะ เขาก็จะยืนเฉยนะคะ เขาเดินคนไหนผ่านก็เดินได้นะคะ แต่ว่าถ้าเจอคู่อริปุ๊บเขาจะ โยนไม้ใส่เลยนะคะ โอ้ปูเป้กวาดลานวัดให้หลวงพ่อ สะอาดแล้ว <laughs> เอาไม้ปัดไปปัดมาสะอาดแล้วนะคะ นี่นะคะคืออริเขานะคะ ดูนะคะ
เอา
<laughs> เขาควานกะยาน
แกโซไปแกโซ
คู่อริคู่ปรับ
ตาหลังเด้อ
มาแล้วนะคะคู่อริคู่ปรับเขานะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ พอเจอกันก็โยนไม้ใส่เลย ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ ควานโนยืนดุอยู่นี่นะคะ เขาเลยไม่ทำอะไร ควานโนยืนอยู่เขาก็เลยไม่อยากทำอะไร ถ้าบ่มีควานโนเบิ่งว่ะ
หัด ควานใหม่ครับหัดควานใหม่ครับ ฝึกควานใหม่จับช้างครับ เดี๋ยวจะพาปูเป้ไปอาบน้ำ ไปเป้ไปมาแล้วอย่าปวดเด้อ ปวด ถ่ายทั้งปวดวะ
จะขี่ได้ไหมนะคะ
เอานี่
เขาจะให้ขี่ไหม เขาให้ขี่อยู่นะคะ ควานโนอยู่ใกล้นะคะ
ไปคุณไปตัดคุณ เดี๋ยวไป นอน ลงฝากไปอีก
เก็บตะขอให้นะคะ ไปอาบน้ำ นี่นะคะ คือคู่อรินะคะมาเจอกัน แต่ถ้าขึ้นได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่า อย่า เวลาอยู่ข้างล่างนะคะ อย่าประมาทนะคะ <laughs> เพราะ เขาจะโยนไม้แม่นมากค่ะปูเป้ <laughs> เขาจะโยนอะไรที่เขาโยนแม่นมากเลยนะคะ เป็นไม้เป็นกิ่งไม้นะคะ ไปอาบน้ำนะคะ ถ้าขึ้นได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแม่ๆแต่ถ้าอยู่ข้างล่างเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะถามควานโนนะคะ ว่าปูเป้มีคู่อริมีใครบ้างนะคะ
สวัสดีครับ คู่อริก็เคยมีครับหลายคนครับผมแต่เวลา ใครที่ไม่ชอบหรือว่าไม่ถูกชะตาเขาก็จะชอบโยนมือใส่ครับผม
โยนมือโยนไม้
ถ้ามีไม้ก็โยนไม้ครับ <laughs> แต่ว่านี่ ควานกำลังหัดครับกำลังหัด
ขึ้นได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ถ้าขึ้นได้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้าอยู่ข้างล่างล่ะ
ถ้าอยู่ข้างล่างถ้าล่ามไว้ครับถ้าเดินผ่านไปก็ จะโยนไม้ใส่ครับ บางครั้งครับ <laughs> ถ้าไม่มีควานอยู่ด้วย
กินน้ำนะอากาศร้อน สายตาแบบนี้เจ้าเล่ห์นะคะ ถ้าเห็นพ่อควานนี่เขาจะไม่ทำอะไรนะคะ ดูสายตา เบิ่งท่ายืนกินอ่ะ โอ้ย แล้วเราก็จะไปขึ้นรถแล้วนะคะแม่ๆวันที่30นะคะ เราก็จะกลับบ้านนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องปูเป้ของเรากันด้วยนะคะ กับคลิปวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ